ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ohm minibike นะครับ <laughs> อันนี้เป็น อี พี สาม แล้วนะครับ วันนี้ผมก็เหมือนเดิมครับ เดินทางไปร้าน เอ็น เอส เอ นาเสฝากซื้อของนะครับ ปั๊มกระทุ้งนะครับ ของ Racing Boy นะครับ ส่วนผมก็นะ เกิดกิเลส ดันไปซื้อครอบสเตอร์แบบหุ้มเคปล่ามานะครับ ล่อตาล่อใจมาก อยากได้นาน อยากได้มานานละ แต่เจ้าของร้านนะครับ ผมซื้อที่ร้านงอใบนะครับ ผมบอกว่าผมไม่มีตังค์ครับ <laughs> เจ้าของร้านใจดีครับ บอกเอาไปเลยอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวค่อยมีตังค์ค่อยเอามาให้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ โอ้เจอน้ำอีกแล้ว เกลียดตรงนี้มากเลย ถ้าผมขับเร็วไม่ได้มันก็ดีดหลัง โอ้ พี่จ่า พี่หมวด พี่หมู เอาไม่ใช่นะ เฮ้ย ใช่ดิ ใช่ป่ะ ไม่น่าใช่นะครับ ไปแล้วครับผม วันนี้ผมก็จะเดินทางไปหลังรามนะครับ อันนี้ก็อยู่หลังรามแหละ แต่ผม ผมพูดผิด ผมจะเข้ามอรามคำแหงนะครับ ผมจะเข้าไปดูสาว พาเพื่อนๆไปดูสาวกันเนาะ ปกติผมไม่ค่อยดูหรอกครับ ผมขับ ขับรถอย่างเดียวครับ อันนี้เรื่องจริงครับ มาแล้ว โอ้โห นางฟ้าเราอยู่ข้างหน้านี่เอง จะเจอไหมเนี่ย ทำไมผมต้องทำเสียงหล่อ <laughs> ผมมาถูกเวลาไหม สี่ นี่มันสี่โมงยี่สิบแล้ว จะเจอหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้ก็ไปถามราคา เอ่อ มือเบรกครับ ของเอ่ออะไรนะ แบมโบ้นะครับ สำหรับใส่รถ msx นะครับ มันจะมีไซส์อะไรพี่เขาบอกอะไรไซส์สิบเก้าผมก็ไม่แน่ใจนะ ราคาอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท โอ้แม่เจ้า คือผมอยากใส่มากเลยอะ รู้สึกเซียน <laughs> แต่ตังค์ไม่มี เราก็ใส่ของ Racing Boy ไปก่อนครับ รู้สึกเบื่อครับ อยากหล่อ อยากเป็นแบบ MotoGP อะไรเงี้ย เหมือนรถสนามอะไรเงี้ยครับ ได้หล่อๆ แต่งรถต้องแต่งให้สุดครับ เน้นของแท้ครับ ไม่รู้จะเน้นไปทำไมนะ ตังค์ไม่มีเลยนะครับ แค่เบรกอันเดียวป่าไป เก้าพัน บ้าไปแล้วอ่ะ โอ้โห ทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนะ จะมีตำรวจไหมเนี่ย โอ้ ไม่สนอ <laughs> ผมจะไม่พูดเสียงนี้แล้วนะ มันดูเหมือนหื่นกามมากเลย เยส รถเวฟ ผมว่าทำชัวร์เลยเนี่ย เสียงดูดูดิ ดู ดู ดูท่อนะครับ ท่อแก ผ่ามาเรียบร้อยอะ รถหมกแน่เลย ดูดิ รถเนี่ยชอบหมก ผมก็อยากหมกนะ แต่ก็ไม่หมกดีกว่า คือคนก็ถามเยอะทำอะไร ทำสเต็ปไหน ก็บอกให้หมดนั่นแหละครับ ไม่รู้ผมจะหมกไปทำไมครับ ผมไม่ชอบพูดว่ารถผมเดิมๆ แล้วไปกินคนอื่นเขานะครับ เราทำอะไรเราก็บอกครับ ตามตรงไป แต่ใจผมอยากทำหกหกชักห้าแล้วตอนเนี้ย ขับหกเอ็ดมันเริ่มชินแล้วไง มันเริ่มเบื่อแล้วอะ มัน แต่กลัวหกหกแบบ มันใช้งบประมาณเยอะเกินไปแล้วกลัว นะ ผมไม่กลัวหรอกว่ารถจะมีปัญหาหรือเปล่า ผมเดินทางไกลมาหมดแล้วละ มันอยู่ที่เราดูแลเรื่อง น้ำมันเครื่องนะครับ ห้ามขาดนะครับ ถ่ายบ่อย ยิ่งถ่ายบ่อยยิ่งดีนะครับ ก็ผมบ้าไหมล่ะ ห้าร้อยโลผมถ่ายทีนึงอะ <laughs> แต่ตอนนี้มาเปลี่ยนยี่ห้อที่ดีกว่านะครับ ก็เลยแบบใช้พันโล นี่ผมจะลองพันห้าเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่าเกียร์มันยังนิ่มอยู่ ถ้าพันห้ามันยังแบบ น้ำมันเครื่องยังดี ผมก็นู่นนะ สองพันครับ ก็โอเคครับ คุ้มอยู่ครับ แต่ผมก็อยากลองนะ ใช้น้ำมันหัวเชื้อ คือตอนนี้รถผมก็ใส่น้ำมันหัวเชื้อนะ แต่เป็นยี่ห้อของอะไรนี่แหละ ช่างที่ทำรถเขาแนะนำให้ลองใส่ดูครับ เออ พอผมใส่เข้าไปมันก็รู้สึกว่ารถแม่งวิ่งดีขึ้นจริง แล้วเขาก็จะเอามาขายนะครับ ราคาไม่แพง แต่ว่าผมกลัวผมใส่แล้วผมติดไง นึกออกไหม ยิ่งคือใส่แล้วเรารู้ว่ามันดีอ่ะ เราก็จะติดมัน แล้วขวดแม่งไม่ได้ราคาถูกๆเลยนะ โคตรแพงเลย แต่ผมตอนนี้ผมอยากลองอ่าหัวเชื้อโอเมก้าครับของพี่จอนนะผมก็จะลอง ติดต่อ inbox ไปหาพี่เขานะครับ ขอซื้อลองใช้นะเพราะผมเป็นคนชอบ test ครับ คล้ายๆพี่จอนนั่นแหละครับ ให้ความรู้ให้อะไรอย่างเงี้ย ต้อง test ด้วยตัวเอง ลองไปหาดูนะครับ channel จอห์นไรเดอร์นะครับ ผมติดตามแกตั้งแต่แก ยังมีคลิปนิดเดียวอยู่เลยอ่ะแบบเออความรู้แบบสุดๆอ่ะดูเพลินมากเลยนะแบบเราไม่เคยรู้อะว่าเฮ้ยช่างเขาทำอะไรบ้างกับรถ เปลี่ยนหรืออะไรยังไงแต่คือเราดูเราไม่ได้เอามาทำนะหมายถึงว่าดูเพื่อรู้ไงครับเพื่อรู้ เพื่อรู้เหมือนที่เขาบอกนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบ โดนช่างหลอกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ดูเป็นความรู้เพราะว่าสิ่งที่ผมทำผมก็จูนรถด้วย การจูนรถเนี่ยมันก็ต้องมีพื้นฐานเรื่องเครื่องยนต์นะครับคือไม่ใช่ว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราไปจูนไม่ได้นะครับ ผมก็ไปอบรมกับ API มานะครับ เขาไม่ได้อบรมเรื่องจูนเลยนะ ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาจะอบรมแค่เรื่องพื้นฐานอย่างเดียวอะ หลักๆเลยถ้าเราไม่รู้พื้นฐานนะครับเราก็จูนรถไม่ได้ครับเราไม่เข้าใจมันนะครับ แต่ผมอาศัยคือว่าตอนนั้นผมยังไม่มีพื้นฐานอะไรผมจูนก่อนไงผมจูนเองเลยลองรถจูนเอง อะไรดีไม่ดีพอเรามารู้เข้าใจพื้นฐานมากขึ้น เวลาเขาบอกเทคนิคอะไรเราก็จะอ่าเหมือนแบบเข้าใจไหมมันเป็นเคล็ดลับเลยนะ เราจะอ๋อแบบหืมอย่างนี้นี่เองกูโง่ตั้งนานอย่างนี้เลย <laughs> ผมว่าเวลาเนี้ยรถติด ผมไม่กลัวรถติดหรอกผมกลัวตำรวจ ตั้งแต่ผมขับรถ msx มาเนี่ยผมก็ไม่เคยโดนตำรวจจับเลยนะครับ เคยโดนจับอยู่ทีนึงแต่จับตอนนั้นน่ะคือรถถูกกฎหมายทุกอย่าง ท่อเดิม ป้ายปกติ ท้ายเดิมทุกอย่างเดิมแต่ขับขวาครับโอ้ยอยู่นั่นไงโอ้แกใส่หมวกใส่กล้องเลยรีบไปดีกว่า <laughs> ตรงนี้แกไม่จับนะครับตรงนี้ตำรวจใจดีครับแต่มันจะมีตรงนึงครับที่แบบว่า ผมเคยโดนทีนึง ก็คือ ตอนนั้นรถผมมีกระจกนะทุกอย่างครบแต่เปลี่ยนท่อครับ ท่อตัวนี้เลย บี เอฟ โดนตำรวจโบกครับ ในใจแบบเอาแล้วกูโดนแน่เลยเสียตังค์แน่นอน แต่ตำรวจเขาดีมากเลยนะครับเขาบอกว่าที่อื่นเขาไม่รู้อะแต่ที่นี่เขาไม่จับท่อนะครับเขาก็ให้ผม ไปเลยครับผมแบบตกใจมาก เหมือนถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับผมกล้าพูดเลย รถติดมากผมขอแซกซอกแซกหน่อยละกัน อ่า นี่เราจะวิ่งเส้นเลียบด่วนนะครับ รถโหโห มาถูกเวลาไหมเนี่ย ฟังผมบ่นหน่อยนะครับ นานๆทีจะได้บ่น ได้พูดคุยกับเพื่อนๆ ดีกว่าขับรถคนเดียวครับ ไปแล้วครับ ขับ บี เอ็ม ขับ บี เอ็ม แล้วเลี้ยวไม่เปิดไฟนะครับ บีบแตรทักทายกันด้วยนะฮะ ส่วนใหญ่รถคุณรวยก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ทุกคนเลยครับ แทบจะทุกคันเลยนะ เท่าที่ผมเห็น มันก็เป็นทุกคันแหละ ปาดกันมันอ่ะ เนี่ยตรงนี้แหละที่จะโดนตำรวจเนี่ย ขอให้อย่ามีนะ ถ้ามีนี่ผมงามไส้เลยนะครับ เฮ้ย ไม่มีเว้ย ปลอดภัยครับผม แกไม่ได้หลบนะ ไปแล้ว กำคลัตช์เลยครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เทโค้ง เทโค้ง อ่า รอดหนึ่งที่แล้วนะครับ มันจะมีอีกที่หนึ่งนะ ที่ต้องลุ้น ยิงไปหนึ่งดอก ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม ข้ามสะพานนี้ไปละ ถ้ามีนี่ผมชิดซ้ายเลยนะ ผมไปแล้วครับ ผมชิดซ้ายไปก่อนครับ ผมปลอดภัยไปก่อน <laughs> เอาตรงๆนะเขาบอกมอเตอร์ไซค์ขับชิดซ้าย ผมว่าไม่ค่อยปลอดภัยเลยสำหรับผมอ่ะ คือผมยอมรับว่าผมเป็นคนขับรถเร็ว อ่า ไม่มีนะครับ ขับรถเร็วนะครับ แต่ผมค่อนข้างที่จะระวังครับ อย่างเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับ บี เอ็ม ตัดหน้าเข้ามานะครับ ไม่เปิดไฟให้ผมนะครับ แล้วปาดโคตรช้าเลย แล้วเราขับมาเร็วอะ ผมเชนเกียร์เลยครับผม ตั้งสติดีๆครับ เราอย่าตกใจนะครับ ขับรถต้องมีสติ สมาธิ เย้ รถวิบากนี่ผมไม่รู้ยี่ห้อมันยี่ห้ออะไรอะแรงท้องมันโคตรดีเลย สงสัยอยากออกกล้องนะฮะ <laughs> ไปแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมรถมันปาดกันอย่างนั้นน่ะก็มันปาดกันอย่างนี้แหละมันถึงมีอุบัติเหตุอะผมจะบอกให้ ไฟเลี้ยวอะมีเปิดหน่อยครับ เนี่ยผมขับอย่างเงี้ยผมไม่กล้าขับเร็วเลยนะผมรู้ว่ามันเห็นไหมข้างหน้ามันโล่งนะผมไม่กล้าเลย เนี่ยหลายคนชอบแบบโดนรถชนก็อย่างเงี้ยชนตูดเพราะมันหักเข้ามามันไม่ดูกระจกไง ผมถึงพยายามใส่ท่อดังแล้วก็เบิ้ลแม่ง <laughs> เบิ้ลให้เขารู้นะครับผมขี้เกียจบีบแตรครับแต่ผมดังครับ ผมใส่ ใส่แตรรถวีโก้มานะครับ ใส่ไม่พอนะครับบวกแตรเดิมนะคิดว่ามันดังขนาดไหนอ่ะ เคยบีบแตรแบบ คือเราไม่ได้ตั้งใจนะคือรถคันหน้าไม่ได้ผิดหรอกแต่ไอ้รถมันมีรถคันนึงมาเบียดเราไง เราก็บีบแตรคันหน้าตกใจอ่ะเป็นผู้หญิงด้วยร้องกรี๊ดเลย ผมก็เลยไม่ค่อยบีบนะครับ โอ้ขอทางหน่อยเด้อ เจ๊ โอ้ขับช้ามาก ผมก็ไม่อยากจะว่าเขาหรอกครับ ช้าไม่พอครับอยู่ขวาด้วยครับเอาที่สบายใจเลยครับผม ผมไปแล้ว ครับ ถึงแล้ว ที่เราคุ้นเคย ที่ที่เราคุ้นเคย รอรถไปก่อน เราต้องข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเลยนะครับเพราะว่าซอยโอ้โหเย้ ทำไมเขาไปแล้วทำไมเรายังไม่ไปวะเนี่ยหรือว่าเราอยู่ต้นมันไอ้นี่ไปวะ ไม่เป็นไรครับรอได้ครับ ผมไปแล้วนะครับผมขอนะครับ ให้ทางผมเถอะครับ คือเรารู้ว่ารถเราท่อดังแล้วเราขับในซอยอย่างเงี้ย เรา ผมไม่เบิ้ลนะครับ ไม่ซิ่งไม่อะไรทั้งนั้น แต่ถ้าถนนใหญ่อะผมกล้าอยู่ โอ้ยบางแก้ว <laughs> ตัวเบลอเลย นี่ครับ เราปล่อยรถฟรีครับ ดูล้อรถผมฟรีไกลไหม ลื่นนะฮะ นี่ดูดิ โหนจะชนเขาแล้วเนี่ย เบรกก่อน ผมไล่รถนะครับ ไล่ให้ล้อมันฟรี คือให้มันลื่นที่สุดอะ ให้มันไหลแบบไกลที่สุด รถบางคันนี่ล้อฝืดเป็นหืม ยิ่งกว่าจาน ยิ่งกว่าเบรกเองด้วยนะครับ ล้อไม่ไปอะ แล้วรถมันจะแรงได้ไงอะ ผมชอบเก็บทุกรายละเอียดครับ เก็บรถ ค่อยๆทำไป แต่เครื่องน่าจะสเต็ปนี้แหละ แต่ใจ ใจอยากทำชักมากเลยอะ เห็นเขาบอก ผมเคย ผมเคยขับรถโซห้าเก้าชักสามไง แล้วผมจำอารมณ์มันได้ อารมณ์ต้นมันแบบ หืม ดึงน่ากลัวเฮียเฮียเลยครับ แรงมาก ผมเลยอยากทำไง ว่าทำสักทีดีไหม มีตังค์ก็ค่อยทำนะ แต่ผมว่าหกเอ็ดเนี่ยมันก็ขับมันแล้วนะ ลองนึกภาพเลยหกเอ็ดชักสามอ่ะ มันจะลมไหนอ่ะ และอีกอย่างมันได้เปรียบตรงที่ว่าผมขับเอง ผมจูน จูนเองด้วยไง ผมไม่ต้องไปเสียตังค์ให้ช่างคนอื่นเขา เขาจูนทีเดียวแล้วเขาก็จบเลย แล้วเขาไม่ได้ขับรถเราด้วยซ้ำนะ บางคนมันจูนปุ๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว ไม่ถึง มีคนมาบ่นๆให้ฟังอะ บอกเนี่ย จูน จูนไม่ถึงห้านาทีอะ เสร็จแล้ว รับตังค์ห้าร้อย สำหรับผม ผมไม่ทำแบบนั้นนะครับ ผมจะจูนแล้วผมจะขับเองนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาไม่รู้หรอก ว่า เอ้ย รถ น้ำมันหนาหรือน้ำมันบางเป็นยังไง อารมณ์ยังไงอะไรเงี้ย คนที่รู้คือคนจูนนะครับ เพราะว่าผมหัดจูนเอง ค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับ ผมจะมีเรื่องเขาจะได้อุ่น อุ่นใจและเชื่อใจเราครับ ถ้าเราไปเทสจริง เออผมลืมบอกนี่มันอยู่ในซอยแปดเจ็ดแล้วนะ ใกล้ถึงแล้ว พูดแล้วไปทำดีกว่า <laughs> ชักสามเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวไปถามน้าก่อน ให้ถามช่างศักดิ์ แต่ผมกลัวมัน มันจะร้อนเร็วเลยแค่นั้นแหละ แต่ช่างก็บอกผมนะว่าไม่ทำชักอะดีสุดครับ แต่ผมว่าผมจะรอให้ก้านเนี่ย ก้านเดิมมันเนี่ย ตอนนี้ผมใส่ก้านเดิมอยู่ ผมรอให้ก้านมันเริ่มสึกเนี่ย ก้านมันไปแล้วนะ ผมจะทำชักเลย เออ อย่างนี้ดีกว่า จะได้แบบใช้กันคุ้มๆ เพราะนี่ผมใช้มาโอ้ย นี่ แปดเดือนแล้วมั้งเนี่ย ลูกหกเอ็ดเนี่ย ผม ผมซื้อรถมาปีกว่าเอง <laughs> ทำแม่งข้ามขั้นมากอะ ทำอึดนะครับ ไม่เคยพังเลย ไม่เคยลูกติดเลยนะครับ บิดหมดปลอกก็ไม่ติดนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราจะบิดหมดปลอกได้เนี่ย คือเราจะรู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับว่า คือถ้าเราแช่กว่านี้รถเรามันจะไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกสเต็ป ลูกห้าห้าเนี่ย จริงๆมันแช่ได้นะ แต่มันน้ำมันเครื่องต้องดีอ่ะ เออ อ่า เข้ามาในซอยแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวค่อยมาคุยกันตอนอื่นแล้วกัน นี่ผมก็บ่นมาเยอะแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ มาดูนะ เนี่ยปล่อยรถฟรีแม่ง เนี่ยดูเอาแล้วกัน ผมหนักนะครับ แต่รถผมฟรีดูดิ เบาหวิวเลย โอ้แม่สาวน้อย มาแล้ว โอ้ ดูกระต่ายเนี่ย อ้าว น้าบอกผมให้เข้ามาแล้ว อ๋อ บอกหมา น้าด้วย ตัง อื้อหือ แม่สาวน้อย